ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แย่ ฮ่าฮ่า ซิลเซน เจ้ามีความสุขมากกว่าเมื่อก่อน จักรพรรดิผู้ชั่วร้ายกล่าวในหัวของแฮนเซน ไปตายเถอะ คุณไปหาผู้ดูแลดอกไม้เพื่อดูว่าไม่มีของเหลวทางพันธุกรรมที่ทำจากดอกไม้ราชินี หานเซินเปิดมือของจักรพรรดิผู้ชั่วร้าย และตอนนี้มันดูตกต่ำมาก จักรพรรดิผู้ชั่วร้ายมีความสุขมาก และเขาก็ยิงหัวของหานเซิน เซนเซนตัวเล็กรอพี่ใหญ่ของครอบครัวคุณจะช่วยให้คุณได้รับ อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับปัญหาร่างกายของฉัน แฮนเซนตะลึงกับจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา จักรพรรดิผู้ชั่วร้ายสัญญาว่าจะไปหาผู้ดูแลดอกไม้เพื่อเอาของเหลวพันธุกรรมที่ทำจากดอกไม้ราชินีกลับคืนมาขวดที่มีเพียงฝ่ามือ และของเหลวเช่น อเมทิส แฮนเซนเปิดขวด และจิบ และได้ยินเสียงนั้นทันที ยีนพระเจ้าบวกหนึ่ง ยีนพระเจ้า บวกหนึ่ง ปากนี้ดำเนินต่อไป และเพิ่มยีน ยีนพระเจ้าสองยีนเข้าไป และของเหลวส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในขวด นี่เป็นวิธีเพิ่มการทำลายยีนที่ถูกต้องก่อน กินเนื้อสัตว์ท้องแตก และไม่มียีน แฮนเซนถอนหายใจ ความคิดที่เปลี่ยนไปเป็นอีกความคิดหนึ่ง เนื่องจากฉันสามารถเพิ่มยีนพระเจ้าได้นั่นหมายความว่าร่างกายของฉันควรจะโอเคมันเป็นวิวัฒนาการปกติ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ และพลังไม่สามารถใช้ได้ ความหดหู่ในใจของฉันกลืนของเหลวทางพันธุกรรมไปหนึ่งขวด และเพิ่มยีน พระเจ้า ทั้งหมด เจ็ดยีน แต่ร่างกายของแฮนเซนไม่ฟื้นตัว หรือไม่รู้สึกถึงพลังภายในร่างกาย ถ้าคุณไม่สามารถกู้คืนได้คุณจะได้รับยีน พระเจ้า เพียงร้อยคะแนนลองดูว่าคุณสามารถเลื่อนระดับเพื่อทำลายระดับได้ หรือไม่คุณอาจจะสามารถฟื้นตัวได้ แฮนเซนได้ แต่ปลอบใจตัวเอง แต่ตอนนี้ฉันได้พบกับสิ่งที่ลำบากมาก แฮนเซนสามารถควบคุมเด็กชายเสื้อคลุมสีแดง และเด็กเสื้อคลุมสีแดงเพื่อล่าพืชเหล่านั้นได้ และพวกเขาก็ไม่กล้าขัดขืน ตอนนี้ไม่สามารถใช้พลังของหานเซินได้ และโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่กล้าปล่อยเด็กเสื้อคลุมสีแดง การตามล่าพืชแฮนเซนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก ต้นดอกไม้ไม่มีเทพที่แข็งแกร่ง และจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายก็เป็นกษัตริย์เช่นกัน ที่นี่ไม่มีใครสามารถล่าและทำลายล้างได้ รอได้แค่ เป่าเอ๋อและนกแดงตัวน้อยเท่านั้นพวกมันจะมาตามล่าและฆ่าปีศาจ แฮนเซนอดทนได้เพียงชั่วขณะ หลังจากจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายออกจากสวนลอยฟ้าเพื่อไปรับเป่าเอ๋อแฮนเซนก็อยู่ในสวนลอยฟ้า เทคนิคทางพันธุกรรมที่เพาะปลูกภายในการใช้สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปลักษณ์ก่อนหน้าได้ เนื่องจากไม่ใช่การบาดเจ็บทางร่างกายแม้ว่าคุณจะใช้ร่างกายซุปเปอร์ ก็ยังคงเป็นลักษณะของเด็ก และไม่สามารถกลับสู่สภาวะปกติได้ ในวันนี้แฮนเซนพยายามฝึกพันธุศาสตร์ในสวนส่วนตัวของเขา แต่เขาไม่ตอบสนองเลย พอหมดอารมณ์เห็นมีคนผลักประตูสวนเข้ามา จักรพรรดิผู้ชั่วร้ายกลับมาเร็วๆนี้ หานเซินเหลือบตามองเล็กน้อยเพราะนอกจากจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายแล้วดอกไม้ยังไม่กล้าบุกเข้าไปในสวนของเขาอย่างแน่นอน แต่การประเมินของแฮนเซนคือจักรพรรดิผู้ชั่วร้ายไม่ควรกลับมาเร็วขนาดนี้ หากคุณมองใกล้ๆมันไม่ใช่จักรพรรดิที่ชั่วร้าย แต่เป็นชายชราที่มีผ้าสีดำผม และเคราของเขาเป็นสีขาวอยู่แล้ว และดูน่าสมเพชเล็กน้อย หัวใจของแฮนเซนแวบหนึ่ง เขาจำไม่ได้ว่ามีคนเช่นนี้อยู่ในดอกโปรทอส แต่ถ้าเขาไม่ใช่ดอกไม้โปรทอสเขาจะเข้าไปในสวนลอยฟ้าได้อย่างไร ชายชราผลักประตูเข้าไป และเห็นหานเซินแวบเดียว ตาปลาที่ตายและคู่หนึ่งมองไปที่แฮนเซนอย่างหัวเสีย ปากยังคงพึมพำกับตัวเอง ไม่ผิดหรอกเด็กห้าหกขวบ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสีแดงไม่ใช่หัวโล้นอย่างนี้เหรอ หานเซินได้ฟังด้วยความตกใจลักษณะที่ชายชราพูดไม่ใช่เด็กเสื้อคลุมสีแดง ชายชราคนนี้มาหาเด็กเสื้อคลุมสีแดง แต่เขาเข้าไปในสวนลอยฟ้าได้อย่างไร หานเซินแอบคิด และใจของเขาก็กังวลเช่นกัน ร่างกายของเขาอยู่ในสภาพนี้ และแม้แต่พลังก็ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่มีที่ว่างสำหรับการหลีกเลี่ยง ชายชราไม่ได้สนใจหานเซินตักองค์เขาจ้องไปที่แสงสองทาง และเขาก็เหลือบไปรอบๆเป็นวงกลมจากนั้นก็พึมพำกับตัวเอง ในเมืองมีตุ๊กตาชนิดนี้เท่านั้นที่แตกต่างกันคือเสื้อผ้า สามารถเปลี่ยนได้ทรงผมเปลี่ยนได้มันยังงอกขึ้นมาได้ก็ควรที่เขาจะพูดถูก แฮนเซนฟังเส้นสีดำ และชายชราก็เปลี่ยนเขาให้เป็นเด็กเสื้อคลุมสีแดง แฮนเซนพยายามอธิบายว่าเขาไม่ใช่เด็กในชุดคลุมสีแดง แต่เขาเห็นมือใหญ่ของชายชราโบกมือ และทันใดนั้นก็มีพลังประหลาดขึ้นมา เข้ามา และแฮนเซนก็เกี่ยวแขนเสื้อของเขาทันที หมายความว่าเจ๋ง แฮนเซนเห็นเพียงความสับสนวุ่นวายในแขนเสื้อของเขาไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างตะวันออกเฉียงใต้ และทิศเหนือได้อย่างสมบูรณ์ราวกับว่ามันเป็นพื้นที่อิสระ ช่างโชคร้ายที่มาในเวลานี้ชายชราแปลกหน้ามาได้อย่างไร หานเซินรู้สึกหดหู่ แต่ถูกขังอยู่ในพื้นที่ที่วุ่นวายนี้เขาไม่สามารถหนีได้ไม่มีทางที่จะคิดได้ หลังจากตำหนิชายชราที่ยอมรับแฮนเซนแล้วเขาก็รีบออกจากสวนลอยฟ้า แม้ว่าจะมีพืชที่แตกต่างกันมากมายในสวนลอยฟ้า แต่นักบวชศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวพืชระดับต่ำเหล่านี้ในสายตาของพวกเขา และพวกเขาก็รีบวิ่งออกไปในอากาศพร้อมกับแฮนเซน สวน คำสั่งห้ามอันทรงพลังของสวนลอยฟ้าไม่สามารถหยุดยั้งเขาไม่ให้ข้ามไปได้ ตลอดทางที่จะใช้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเพื่อก้าวไปข้างหน้า แต่เพียงไม่กี่วันชายชราก็กลับมายังโลกที่เขาอาศัยอยู่ ถูกต้องไปว่านกำลังจะมีชีวิตอยู่อย่าฆ่าเขา ชายชราคิดว่าแฮนเซนถูกขังอยู่ในหีบสมบัติเป็นเวลาหลายวันกลัวว่าเขาจะตาย และเขาจะโบกแขนเสื้อ ก็ปล่อยแฮนเซนออกมาทันที ชายชราที่แปลกประหลาดคนนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปว่านสระเอได้รับเชิญมาโดยธรรมชาติ เดิมทีเขาจะขโมยเด็กเสื้อคลุมสีแดง ใครจะรู้ว่าเขาขโมยแฮนเซนไป แฮนเซนติดอยู่ในปลอกสมบัติมีความโกลาหลอยู่ข้างใน และเขาไม่รู้เวลา และตำแหน่งจนกระทั่งชายชราปล่อยเขาออกมา และก็ล้มลงกับพื้น สายตาแรกมองเห็นชายชราแปลกหน้าจากนั้นมองไปรอบๆพบว่ามันเป็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยดอกไม้ และหญ้าแปลกๆมีสายน้ำสีฟ้าไหลในหุบเขามีนก และสัตว์ทุกชนิดแขวนอยู่เป็นระยะระยะรอบๆในหุบเขา นี่พี่กินนะ ชายชรากระแทกผลไม้ทั้งสองบนต้นไม้ข้างๆเขาแล้วโยนให้แฮนเซน แฮนเซนจับผลไม้ และมองไปที่ชายชราอย่างซับซ้อน เขาไม่รู้ว่าควรอธิบาย หรือไม่เพราะเขาไม่รู้ว่าชายชรากำลังทำอะไรเพื่อจับเด็กเสื้อคลุมสีแดง ถ้าเขาไม่ใช่เด็กเสื้อคลุมสีแดงลองย้อนกลับไปดูชายชราคนนี้ เขาไม่มีประโยชน์ และฆ่ามันด้วยมีดแล้วมันก็หดหู่ คุณมาทำอะไรที่นี่สำหรับฉัน แฮนเซนไม่ได้อธิบายให้ฉันถามก่อน มันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของทารกแน่นอน ความรู้สึกของการขโมยศักดิ์สิทธิ์ดีมาก ฉันถ่ายภาพของราศี พิจิก และเลมัน และมองไปที่มันด้วยความมึนเมา อะไรนะที่รัก แฮนเซนถาม นี่คือทารกคนนี้ โจรสลัดกล่าวขณะดู แฮนเซนเข้าไปดู และพบว่ามันเป็นภาพวาด ภาพถูกวาดด้วยนางฟ้าบินรอบเข็มขัด
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ